ไม่ตีห้ามตีเด็ดขาด เพราะว่าถ้าตีตั้งแต่แรกอ่ะ ช้างจะกลัวแล้วก็จะเข็ดจะไม่อยากเข้าเรียนจะไม่ชอบครู
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นขั้นแรกคือการคนเมืองเรียกว่าเป้าอ่ะ
เปา
เป้าเอาสุดน้องโปรดเป้าเอา
เปาคือภาษาเหนือแปลว่า
เออปลอบประโลมปลอบประโลมโอ้ต่างๆ
ปลอบเออ ไอ้ชิบะ
โอ
เอ้ยไอ้ชิบะเอ้ยก็ขี้ปุ๋มนะ
้ย ขี้ปุ่มพะโด
ขี้ปุ๋มส่วนพุงไม่เปียกนะ ลุงแทนอาบน้ำยังไงขี้ปุ๋มไม่เปียกเลย
ขี้ปุ่มน้องไม่เปีย
เนี่ยขี้ปุ๋มไม่เปียกอ่ะ
น้ำลงไปมาถึงหนู เพราะว่าโดนปกไว้ด้วยอันนี้เหนียง
ล้างช่วงล่าง ล้างช่วงล่างไม่ถึง
เออ เพราะว่าเหนียงปกคลุมไปหมดนะคะ น้ำหยดไม่ถึง อือหือ อือหือ มันเชื่อจังเลย อือหือ
เออ อืมแล้วก็นอนนิ่งนะ
อืม
นอนนิ่งนะ
นอนนิ่งมาก มีนาออกแล้วลูกสาวติดตาม แต่ไม่มีเวลาดูไลฟ์สดนะคะ
แต่ไม่มีเวลาดูไลฟ์สดนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้ค่ะ เนี่ยเขาบอกให้ลุงแทนหยุดไปแอวทั่วไทยสักสองเดือนแล้วค่อยกลับมาทำงานกับเออกลับมาหาน้องนะคะ
หาน้อง เอ็นดู โอ้ยน้ำลายว้ายน้ำลายไหลแรงมากลูก
ว้าย น้ำลาย
น้ำลายอะไรจะย้อยเป็นสายขนาดนั้นนะลูก โอ้โห
โอ้ ยมันหิวโอ้
โอ้
เพื่อกล้วยทำได้ทุกอย่างน่ะ
ใช่เพราะไปทำทุกอย่างให้นอนให้หมอบให้ทำอะไรก็ได้เนี่ยโอ้โห
เออ เออ เหมือนซิทอัพเลยนะเมื่อกี้
เออ หูแหกหูแหกซิทอัพแบบไม่สุด
เออ อยาก
สวยๆก่อนเร็วๆวันนี้สวยๆก่อนลูก วันนี้สวยๆก่อนค่ะ สวยๆเร็วสวยๆย่อสวยๆก่อน
จ้า
จ้าอุ้ย
จ้า
มันเชื่อจังเลยพอปากพอฟันมาเนี่ย
บน โอ้ยโอ้ยชมพูอองตอง
เออชมพูเออพอปากพอฟันมาเนี่ย อุ้ย ชมพูอย่างแหงชมพูจริงชมพูจังมากเลยปากกับเหงือก
เออ
มันเชื่อจังในเคี้ยวกล้วยนะอื
เออ
อ
ลุงแทนบอกมีอาหารสั่งได้หมด
เออ ได้โอ้ย่อขาเดียวโอ้โหพอยขาย่อโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูทำหน้าดูทำหน้าทำตาสิ
เออ เก่งไหมล่ะเนี่ยหนูเก่งไหมล่ะคะ
เออ เออจ้า ขอบพระคุณดวงดาวห้าร้อยดวงนะคะ จากคุณ ไก ไกแสนไกแสง
ไอแสงเหรอ
ไกแสงใช่ไหมคะ ชื่อไกไกแสงใช่ไหมเอ่ยอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
ท่าทางร่าเริงดีใจได้ออกมาเที่ยว พักผ่อนอิริยาบถค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องมีนาในช่วงเวลาที่น้องฝึกเดินในยามบ่ายนะคะ แล้วก็จุดนี้เป็นจุดพักของน้องนะคะ